ปลาอะไรกิโลสองพันห้าเนี่ยลองดูขอดูอีกทีนึงปลาอะไรกิโลสองพันห้าคุณมาดูใกล้ๆโอ้ยโอ้ยนี่ปลาอะไรครับปลาอะไรครับตัวนี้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 สวยมากตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้สวยมากอันนี้คือโอ้ยลายมันแบบโอ้ย
ก็คือความสวยก็จะอยู่ที่จุด
หางอะ
หางกับจุดที่ที่โคนหาง
เนี่ย
อันนี้คือหมูลายเมฆครับ
หุยหมูไหลไหมอุ้ยนี่ไงโดนซะแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้หมู
ที่มาของปลาหมูคือมันมีเขี้ยวใช่ไหม
ใช
เนี่ยผมโดนเขี้ยวไปแล้วผมให้เขาพี่เขาจับหมูลายเมฆเขาลายเขาสวยมากอย่างเงี้ยขายตัวเท่าไหร่
่ อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าเป็นไซส์นี้เลยก็ต้องมี ยี่สิบสามสิบบาท
ยี่สิบบาทปลาหมูกิโลตัวสองพันหนึ่ง เขาเลี้ยงไปทำอะไร
ปลากลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วของเราเนี่ยไปทั่วโลกนะแต่ตอน
ปลาไทยไปทั่วโลกโอเคเออสดชื่นครับวันนี้จะพามาดูวิธีการเพาะพันธุ์ปลาเอาไปส่งเมืองนอกเมืองนาทำยังไงไปดูครับขั้นตอนแรกทำไงครับเอาเลยครับพี่พิเศษอันนี้มีเขี้ยวไหมครับ
อันนี้ไม่มีครับผม
อันนี้มีเขี้ยวนะจับได้ไหม
ได้ได้ได้
หูทำไมมันสีมันสวยอย่างเงี้ยอันนี้เขาเพาะพันธุ์เอาไปเลี้ยงตามตู้เหรอ
ใช่ครับผม
อุ้ย อุ้ย
อันนี้จับ
เนี่ยดูดิคุณดูลายดิเล็บมือนางเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินแล้วเออสดชื่นครับบรรยากาศสดๆครับเกิดมาก็เคยเคยเป็นเห็นเป็นครั้งแรกเป็นกำลังใจให้เอิร์ธง่ายเดียวครับกดหัวใจหนึ่งดวงบอกทีดูจากจังหวัดอะไรใครเคยเห็นครั้งแรกบอกด้วยว่าเคยเห็นครั้งแรกคุณแม่เริ่มทำขั้นตอนแรกคือยังไงครับ
เหมือนนั้น
ก็เดี๋ยวตักแม่แม่ปลาแช่
ตักแม่เอาเลยโอเคครับช้อนตรงไหนตักแม่
<laughs> ตักแม่ปลาค่ะ
อ๋อแม่ปลาไม่ใช่แม่ไม่ใช่คุณแม่แล้วไงต่อ
อ่า
ได้เวลายังเล็บอินโดค่ะ
เล็บอินโด
เล็บอินโดขั้นตอนแรกทำยังไงครับวิธีเพาะ
เนี่ยแช่ยาสลบค่ะ
ฮะสลบไปเฉย
สลบให้เขาไม่ดิ้นไงคะเวลาเรารีด
จะได้ไม่ดิ้นไม่ช้ำทุกตัวที่เห็นเนี่ยที่เราจะรีดไข่เนี่ยคือเราต้อง
อ่า
ฉีดฮอร์โมนมาก่อนแล้ว
ฉีดฮอร์โมน
ใช่
อันนี้คือถ่ายเป็นความรู้นะครับอันเนี้ยเขาไม่ตายนะครับฉีดไป มันแค่สลบเฉยๆเดี๋ยวพอรีดไข่เสร็จเขาก็ไปว่ายน้ำปกติใช่ไหมแม่
นี่ ใช่
ค่ะ
อันเนี้ย
คือเราเช็คท้องมาก่อนแล้วว่าไข่เขาเขาฟอร์มไข่ขึ้นมาแล้วเอาเขามามาให้ฮอร์โมน
มาเร่งเหมือนเร่งให้มัน
เร่งให้มันสุกเร็วขึ้น
ให้มันสุกเร็วขึ้นนี่ตัวผู้นะคะเนี่ย
อ๋อ นี่ตัวผู้อ้าวเมื่อกี้เอาตัวเมียมาแล้วตัวผู้
ตัวผู้ก็ต้องบีบน้ำเชื้อ
อันนี้จะเอาน้ำเชื้อใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ใส่แล้วเหรอน้ำเชื้อ
่
ค่ะอันนี้
น้ำเชื้อเราก็ไล่น้ำเชื้อ
เฮ้ย
ตัวผู้เราจะไม่ต้องฉีด เราไม่ต้องให้ฮอร์โมน
ฮะ บีบออกอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่
เรารีดตรงให้มันออกมาตรงท้องเป็นน้ำเชื้อแล้วเรารีดตรงนี้
ตรงนี้ต้องรีดต้องรีดตรงนี้อ่า
อ่าฮะ
ฮะ อ๋อนี่คือเอาน้ำเชื้อผสมแล้ว
ใช่ครับ
อ่าสมมติเมื่อกี้ตัวเมียสักสิบตัวต้องใช้น้ำเชื้อตัวผู้กี่ตัว
แล้วแต่
จริงๆตัวเดียวก็พอนะ
ฮะ
เราไม่ต้องการให้มันเหมือนกับว่าเลือดชิด ในอนาคตก็คือมันจะกลายเป็นปลาที่มันไม่แข็งแรงใช่เราก็เลยต้องใช้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเยอะๆหน่อยคือในน้ำเชื้อเนี่ยที่เราบีบออกมาที่เราเห็นเป็นสีขาวๆขุ่นๆเนี่ย
เลือด ครับ
ในนั้นมันมีเป็นล้านตัวอยู่แล้ว
เนี่ยคุณดูดิ นี่มันไม่ใช่เม็ดแบบสาคูหรืออะไรนะคุณดูสิ เป็นไข่
แม่ การผสมเทียมเนี่ยคือมันทำให้เราได้อัตราการรอดเยอะขึ้น
สูงขึ้น
ใช่
ปลาที่สลบแล้ว พอหลังจากรีดแล้วเขากลับมาปกติเลยนะครับ เนี่ยจับมือจับได้ใช่ไหมครับเนี่ยเขาว่ายน้ำปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ได้ครับได้ได้
ปลาเราจะต้องโจกน้ำอย่างเงี้ย
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกโจกไข่อ่ะ
โจกไข่โอ้สับแบบฟังแล้วแบบว่าได้อารมณ์มากโจกไข่แล้วก็จะเหมือนเป็นเหมือนเม็ดแมงรัก
เพื่อให้ <laughs> เม็ดแมงลักใช่
แล้วไม่ใช่รักธรรมดาไม่ใช่รักธรรมดานะรักคุณเข้าแล้วฮันนี่
ก็จะพองไง
นี่ก็ไปโจกไข่กันนะไอ้นี่เขาจะเป็นโรยไข่ ซึ่งคนนี้ทำได้คนเดียวนะพี่พิเศษเขาจะมีเชี่ยวชาญทางด้านไข่
ใช่แล้ว
โรยไข่ว่างั้น
ใช่แล้ว
อ๋อ อันนี้ทำไมเราต้องใส่เปรย์ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเปพวกเนี้ย
อ่า
น้ำมันผ่านได้ใช่ไหมแต่ตัวปลามันออกไม่ได้
อ่า อ่า
เดี๋ยวพอมันฟักออกจากไข่เนี่ยเปลือกไข่มันก็จะละลายออกไปเรื่อยๆอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องพอถึงเวลาที่เราจะย้ายจากตรงเนี้ยไปใส่ในบ่อปูนอนุบาลเราก็ไล่เข้ามาเพื่อจะตักมันออกมาได้ง่ายขึ้นคือเราต้องสเปรย์น้ำใหม่วนเวียนไปเรื่อยๆคือเวลาเราโรยไข่แล้วเนี่ย
อ่า โรยไข่แล้วต้องสเปรย์น้ำใหม่
มันจะมีความ คาวความแบบ
อ่า
ของเปลือกไข่เปน้ำวนไปเรื่อยๆแล้วให้น้ำมันเป็นน้ำที่สดใหม่อ่ะพูดง่ายๆคือหนึ่งด้วยมันก็ได้ออกซิเจนด้วย
ออกซิเจน
แล้วเดี๋ยวพอพรุ่งนี้เนี่ยพอเรามันออกจากไข่แล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนการกระตุ้นให้มันว่ายน้ำ
อ่า
ใช้เวลาประมาณยี่สิบชั่วโมงก็จะเป็นตัวละประมาณนั้น
ออกไปตัวเล็กๆเล็กๆแสดงว่าถ้าผมจะถ่ายนี่พี่ต้องเตรียมที่นอนให้ผมเลย
ใช่ แน่นอน
ต้องนอนค้างเลยใช่ไหม
อ่า
อ่ะสมมุติแล้วมันได้ยี่สิบชั่วโมงแล้วมันเป็นไงต่อเป็นเล็กๆแล้วพี่ทำไงต่อ
<laughs> ก็เราจะให้เขาอยู่ตรงเนี้ย อีกหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
หลังจากที่ออกเป็นตัวนะอยู่อีกหนึ่งวัน
ต้องให้อะไรกินไหม
ไม่เขายังมี
ไม่ต้องเลย
เขาเรียกว่าเป็นอาหารในตัวเขาที่เป็นเหมือนไข่แดง
ไข่แดง
อ่าไข่แดงในตัวปลา
ไข่แดงอยู่ที่ท้องเงี้ยเหรอเขาก็จะกิน
ใช่ ไข่แดงของเขาไปก่อน
หนึ่งวัน
อีกหนึ่งวันแล้วเราค่อยย้ายจากตรงนี้ไปลงบ่อปูน
อ๋อนึกว่ามาเอากะละมัง
มันมีมันมีมันมีปลามันมีปลาที่เราลงไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหดูนี่ ช้อนพิเศษนะครับ
<laughs>
ช้อนพิเศษเอาไว้ทำไมครับ
อันนี้จริงๆเราก็คือเวลาถ้าไข่มันมี ทับกันบ้างเราก็จะมาเกลี่ยให้มันไม่ไม่ไม่มันไม่ทับกัน
อ๋อ อ๋อผมเคยได้ยินในไก่เกลี่ยแต่วันนี้เขาพี่พิเศษเขาเกลี่ยไข่
อ่าใช่เราเกลี่ยไข่
นะครับ ให้มันไม่ทับกันไข่นี่คือห้ามทับซ้อนกันเลย
ใช่
นี่
ใส่ตู้เลี้ยงสวยงาม
ฮะ
คือเมืองนอกเนี่ยเขาเขาเน้นจัดตู้แบบเป็นพันไม้น้ำ
อ่ะ
แล้วเขาจะเอาปลาเราตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
ลูกปลาเนี่ยไปเพื่อไปดูแลพันธุ์ไม้น้ำอ่าอันนี้ครับ
หุยหูนี่สีสวย
อันนี้คือเล็บมือนางไทย
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนเล็บมือนาง
อันนี้ครับ
เป็นลายเล็บมือนางไทยแล้วตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นปลาน้ำผึ้งเผือก
ฮะ หุยสวยอ่ะเนื้อ
ตัวบาทกว่าสองบาทอะไรประมาณนี้
หุย
ลูกปลานะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ไอ้พวกฟิชสปาด้วยนะ
ก็ พิสปา
ใช่สปาเท้าอ่ะ
สปาโอ๊ยโอ้ตกหลุมรัก <laughs> ผมตกหลุมรักซะแล้วอันนี้พี่จะลงอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปไปด้วยได้ไหม อยากถอดกางเกง <laughs> อ่ะลองดู
<laughs> เล็บหางจุดของ
เล็บ
แม่น้ำโขง ลักษณะเด่นของเขาก็คือตรงปลายหางเนี่ยจะมีจุดจุดดำ
เล็บจุด จุดเหรอ ไอ้ที่ไอ้ไอ้คำว่าเล็บจุดเนี่ย
อ่า
คือตรงเนี้ยคือมีจุด
ใช่ครับ ใช่ใช่แต่เราขายเป็นตัวนะเราไม่ขายเป็นเราไม่ขายเป็นโล
ซึ่ง ขายเป็นตัวไว้ขายเป็นโล
อ่า
ตัวละห้าบาท อะไรที่ทำให้เริ่มต้นมาทำอาชีพตรงเนี้ยครับพี่
ก็คือจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่คุณตาเนาะ
เพาะพันธุ์ปลาสวยงามส่งต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับทำแบบนี้
คือถ้าเอาจุดเริ่มต้นจริงๆคุณตาละ
คุณ
ต้องมีเกินห้าสิบปีไปแล้วอะครับ
เกินห้าสิบปีทำอาชีพนี้ขึ้นมา
อันนี้เป็นตะเพียนม้าลายจากป่าพรุภาคใต้ของเรา
โอ้ยตะเพียนม้าลายจาก
ป่าพรุภาคใต้ ตัวนี้ก็คือเป็นลูกของเพาะเมื่อปีที่แล้ว
ดูมาหลายปลาแล้วถ้าใครบอกว่าเคยเห็นสักตัวหนึ่งบอกผมด้วยแล้วใครบอกว่าไม่เคยเห็นปลาที่ผมดูมาเลยเนี่ยบอกด้วยว่าไม่เคยเห็นนะครับเอารูปสติกเกอร์ปลามาสักตัวหนึ่งด้วยวันนี้พี่พิเศษเขาก็เดินไม่หยุดนะครับเพราะว่าน่าจะมีปลาที่เนี่ยเยอะมากๆหุยสวยมากปลาหมู
น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นปลาเสือ
สวยจริงๆเกิดมาเพิ่งเคยเห็นใครเกิดมาเพิ่งเคยเห็นปลาหมูหางเสือบอกด้วยคือมันลายมันออกตั้งแต่เด็กๆเลยอะดูสิ
อันนี้เป็นหมูลูกผสมซึ่งเรา
หุยสวยอะดูดิ
ซึ่งเราคอสข้ามพันธุ์ อันนี้ถ้าเป็นความยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เนี่ย เราขายออกจากฟาร์มอยู่ประมาณ ห้า บาท
ห้าบาทอยากซื้อของพี่อย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมแต่ปกติพี่ไม่ได้ขายตลาดไทย
ก็ตลาดไทยขายผลไม้นะ
อ๋อโอเคครับ
พี่ก็ไม่ไปเท่าไหร่
เฮ้ยกัดเลยไปกัดเลยกัดคนนี้ไป
<laughs> มี
อ่ะพูดถึงตอนนี้นะครับใครเคยไปตลาดไทยบอกด้วย <laughs> ไปซื้อผลไม้มากินก่อนเฉย ตากล้องเดินได้ไหม นี่มาลงบ่อเลยตรงนี้นะครับส่วนผมรักคุณได้บ่อฮันนี่ไป
<laughs>
พี่เขาผมไม่ให้เขาเล่นมุกแล้วเขาได้มุกตลาดไทยไปหนึ่งมุกผมไม่ให้เล่นอีกเลย นะครับ
อันนี้ประมาณ สิบวันละ สิบวันละ
สิบวัน
ถ้าเอาจริงๆอ่ะ หลังจากฟักเป็นตัวจากตรงนั้นนะ แล้วอยู่ก่อนที่เราจะเอาลงอนุบาลเนี่ย
อ่า
เราสามารถตวงขายให้กับฟาร์มที่เขาไม่ไม่สามารถเพาะพันธุ์เองก็ได้แล้ว
เขาเรียกปลาตุ้มอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าเป็นพันธุ์อื่นเขาเรียกปลาตุ้ม
ใช่ใช่ใช่
ขายได้แล้ว
ใช่
ขายเป็นตัว
ใช่
ตัวกี่บาทครับ
ก็ประมาณ แล้วแต่ชนิดนะ
อ่า
ถ้าอย่างเล็บมือนางก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ สตางค์
ห้าสิบสตางค์เหมือนว่าผมอยากจะทำอาชีพปลาส่งออกนอกแต่ผมอะ
เพาะไม่ได้
ขี้เกียจไปเพาะพันธุ์เพาะไม่ได้
อ่า ก็ซื้อลูกไปเลี้ยง
มาซื้อห้าสิบห้าสิบสตางค์
ขุนนี่ประมาณ
เอาไปเลี้ยงกี่เดือน
เดือนถึงสองเดือนก็ได้ประมาณไซส์ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ก็เริ่มขายได้ละ
ก็ได้ตัว ก็ได้ตัวสามบาทสี่บาทห้าบาทแล้วแต่ชนิดปลากันไป
ก็แล้วแต่ใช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 ่
ในช่วงที่หนึ่งสองเดือนสามเดือนระหว่างรอขายเนี่ยเขากินอาหารยังไงครับ
ก็ ช่วงใบวัยอ่อนเลยเนี่ย
ไวออน
อ่าหลังจากที่ไข่แดงในตัวเขายุบเนี่ย เราก็จะต้มไข่ไก่ แล้วเอาไข่แดงของไข่ไก่อะมาละลายน้ำให้เขากินก่อน
ฮะเลี้ยงไข่
อีกสามวันใช่
เลี้ยงไข่ไก่เหรอเนี่ย
ใช่
สามวัน
สามวัน พอหลังจากสามวันเสร็จปุ๊บก็เริ่มเป็นลายแดงลายแดงอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาจากที่ไซส์ประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
อันนี้ก็คืออีกประมาณสัก สองสาม วันเราจะเอาลงบ่อดินได้แล้วอันนี้คือเป็น
เราเลี้ยงในบ่อดินเหรอ
ใช่ ลายแดงอีกประมาณสักสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
แล้วเราก็ทีนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ดละอาหารปลาดุก
อันนี้สองร้อยห้าสิบตัว
ครับ
อันนี้ปลา
กระแดงนครพนม
กาแดงนครปฐมแต่ตัวเนี้ยเต็มเต็ม เต็มเต็มกัดตั้งแต่มายังเลิกอ่ะยังไม่เคยหยุดกัดดูดู เนี่ยดูดิ ดูกัดจริงๆจังๆ
ทำเอง
เนี่ยหวัดดีด้วยขอโทษอีกต่างหาก
พี่เอ๋ยกับมัน กัน
วันนี้ขอขอบคุณคุณแม่นะครับขอขอบคุณพี่พิเศษนะครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่พิเศษครับให้ความรู้การให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้พี่พิเศษให้ความรู้เยอะมากตอนนี้พี่พิเศษอยากมีผลิตภัณฑ์อะไรจำหน่ายหรือว่าอะไรเชิญฝากร้านได้เต็มที่เลยครับฟรีเต็มที่ครับ
ก็ฝากฟาร์มด้วยแล้วกันครับ
ครับ
พิเศษฟาร์มครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ หกครับ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับคุณเอากระดาษปากกามาจดครับเบอร์ครับ
ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ หกครับผม
ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
ราชบุรีครับอำเภอโพธารามครับผม
ใครอยากดูซีรีส์ปลาอะไรต่อเดี๋ยวบอกกันได้เลยสดชื่
ชื่น
น